มาต่อให้แล้วนะคะสำหรับ TCAS ในรอบ 3 คือรอบ Admission นั่นเอง ว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ สำหรับรอบ 3 นะคะ จะเป็นการเน้นยื่นคะแนนสอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคะแนน TGAT TPAT A Level หรือว่าจะเป็น GPAX คะแนนเกรดเฉลี่ยของน้องๆนั่นเองค่ะ และสำหรับคะแนนทั้งหมดนะคะ จะนำคะแนนมาเพื่อจัดอันดับในการยื่นเข้ามหาลัยค่ะสำหรับในรอบนี้เนี่ยน้องๆอาจจะต้องมีการวางแผนที่ค่อนข้างครอบคลุมนิดนึงนะคะ ว่าเราเนี่ยสนใจอยากยื่นเข้าคณะไหน เพราะว่าในแต่ละคณะเนี่ยจะมีการยื่นคะแนนแต่ละวิชาที่ไม่เหมือนกันค่ะ อย่างแรกที่น้องๆต้องรู้เลยนะคะ คือเราเนี่ยอยากเข้าคณะไหน และคณะนั้นๆเนี่ยเขาต้องใช้เกณฑ์คะแนนอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับการยื่นคะแนนในรอบ 3 ค่ะ และสำหรับ TCAS ในรอบ 4 นะคะ ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างไปจากรอบ 3 มากขึ้นค่ะ แต่ว่าในรอบที่ 4 นะคะ บางคณะเนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดรับสมัครเท่ากับรอบที่ 3 ค่ะ อาจจะมีโอกาสในการยื่นเข้าเนี่ยน้อยกว่ารอบ 3 เนาะแต่ว่าเราก็ยังมีโอกาสนะคะ ถ้าหากว่าน้องๆคนไหนนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับระบบ TCAS หรือว่าเรื่องที่น้องๆอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวพี่น้ำหวานจะมาไล่ตอบนะคะ